เพลงฮิต Bakery Music ในดวงใจของ Notezato นะครับ Live and Learn หรือข้อความครับ
Live and Learn ครับ
Live and Learn หรือเธอทั้งนั้นครับ
Live and Learn ครับ
Live and Learn หรือปล่อยไปตามหัวใจครับ
ปล่อยไปตามหัวใจ
ปล่อยไปตามหัวใจหรือรักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วหรือคนข้างล่างครับ
รักคุณเข้าแล้ว
รักคุณเข้าแล้วหรือผ้าเช็ดหน้าครับ
รักคุณเข้าแล้วครับ
มีแวดโดโจนิดนึง รักคุณเข้าแล้วหรือโฮมครับ
รักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วหรือลมหนาวครับ
รักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วหรือก่อนครับ
รักคุณเข้าแล้ว
ก่อนยังไม่ลงอีกเหรอ
ไม่หรอก
<laughs> รักคุณเข้าแล้วหรือดินแดนแห่งความรักครับ
<laughs> รักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วหรือคืนนี้ขอหอมครับ
รักคุณเข้าแล้ว
รักคุณเข้าแล้วหรือรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปครับ
รักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วหรือรักของเธอมีจริงหรือเปล่า
รักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วหรือลอยทะเล
รักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วหรือดาว
รักคุณเข้าแล้ว
ยาวเลยเหรอ
ใช่ครับ
สงสัยจะรักจริงฮะ รักคุณเข้าแล้วหรือความลับ
<laughs> รักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วหรือเหมือนเคย
รักคุณเข้าแล้วครับ
อันนี้ยังเอาไม่ลงอีกเหรอเหมือนเคยแล้วนะ
ไม่ลง
รักคุณเข้าแล้วหรือทุกสิ่ง
<laughs> รักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วหรือหยุด
รักคุณเข้าแล้วครับ
หยุดยังไม่ลงอีกโอ้โหยังไม่หยุดอีก
<laughs>
<laughs> รักคุณเข้าแล้วหรือก้อนหินละเมอ
รักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วหรือที่ว่าง
รักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วหรือบุษบา
รักคุณเข้าแล้วครับ
อันนี้เดี๋ยวโซนบอสแล้วนะ
<laughs>
อ่ะอันนี้ยังไงต้องเอาให้ลงรักคุณเข้าแล้วหรือเผลอครับ
รักคุณเข้าแล้วครับ
รักคุณเข้าแล้วหรือลมหายใจครับ
รักคุณเข้าแล้วครับ
สุดท้ายนะฮะรักคุณเข้าแล้วหรือฤดูที่แตกต่าง
รักคุณเข้าแล้ว
เฮ้ยไม่ลงเลยเหรอ
ไม่ลง
<laughs> เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าทำไมชอบเพลงนี้ที่สุด
ผมชอบเพลงนี้ที่สุดแล้วเหมือนจะไม่ใช่เพลงของพี่บอยนะผมมารู้จักตอนเป็นเพลงพี่บอยไง
อ๋อ
แต่ก่อนนั้นแล้วผมไป search ดูมันมีของรุ่นเก่าเลยโอ้เก่าแบบว่านี่ <laughs>
ก่อนหน้านี้ เออเออเออ โอเค
หวั่นใจ ว่าคงไม่แคล้วหลงรักเขาแล้วจนได้ บอกแล้วไม่วันไหน ต้องเพ้อใจ เข้าสักวัน
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ